มาเข้าเรื่องของพันธุรัตน์เรคคอร์ดกันดีกว่านะครับ
ครับ
แน่นอนว่าวันนี้มีศิลปินมานำเสนอวันนี้อาจจะไม่มีคลิปวิดีโอแนะนำตัวจากศิลปินมา
อ่า
แต่มีศิลปินหน้าใหม่ที่อยากจะแนะนำอันนี้ภูมิใจนำเสนอมากๆรับรองว่าถูกอกถูกใจเพราะยกไม่ยกแน่นอน
ครับ ใช่
นะครับผมกับวงเทวันพันธุรัตน์
ดูรัต นักร้องหนุ่มหน้าหวาน
พระเอกลิเกชื่อดังตอนนี้นะครับผม
ครับผม
ซึ่งตอนนี้น้องใช้คำว่าน้องเลยนะ
เนาะเขากำลังศึกษาอยู่
ใช่ เขากำลังศึกษาอยู่
ครับ
ชั้นปวส.ปี 1นะครับด้านคอมพิวเตอร์ที่วิทยาลัยชีวะแห่งหนึ่งตอนเนี้ยเพิ่งจะเริ่มโปรโมทเท่านั้นเองนะเป็นศิลปินเบอร์ใหม่ล่าสุดเลย
ครับผมคอมพิวเตอร์ อ่า ใหม่ใหม่เลยครับใช่
แต่ว่า เพิ่งเริ่มโปรโมทแต่ว่าตอนนี้มีงานติดต่อเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับผมสำหรับน้องวงเทวันพันธุรัตน์เนี่ยคือมันไม่ใช่ง่ายแค่งานร้องเพลงอย่างเดียวนะมันมีงานลิเกด้วยเพราะว่าน้องเขาเป็น
ใช่ครับ ลิเกใช่เพราะเดิมเองเขาเป็นลิเกอยู่แล้วใช่ครับ
พระเอกลิเกเสียงหวานเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าเป็นพระเอกลิเกเนี่ยแน่นอน ไม่ต้องแทบจะไม่ต้องบอกเลยว่าเสียงจะไพเราะเพราะพริ้งแค่ไหน
ใช่
เพราะฉะนั้นช่วงนี้มีหนึ่งซิงเกิลล่าสุดจากพันธุรัตน์เรคคอร์ดนะฮะโดยศิลปินวงเทวันพันธุรัตน์มาฝากกันชื่อเพลงว่าวาสนายาใจ
ครับ นะ นะ
จะเพราะพริ้งสักแค่ไหนเดี๋ยวเราลองไปฟังพร้อมๆกันเลยฮะ
ครับ
รู้ตัวดีว่า วาสนาแค่กาขอไกล เทียบเขาไม่ได้ ต้องตัดใจไปให้ไกลตาเจอหงผู้ทรงศักดิ์ก็ลืมรักจากอีกา บุญเราน้อยคอยชาติหน้า ศักดินาเราห่างไกลกัน รู้ตัวโดนหลอกกินยาพี่บอกก็ไม่บรรเทา ศาลาคนเศร้า ยังคอยเราทุกวี่ทุกวัน สุดท้อเหมือนสอสอสอบตก ต้องช้ำอกสุดจ้าบัน รักนี้กำแพงกัน ต้องจากกันฉันขอลา ลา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  ลา ลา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  ลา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 เธอมีใหม่มาลาลาขอไกล ขอ ให้เธอสุขถึงจะทุกข์ฉันก็ยอมทน น้ำตาห่วงหล่นหลบให้พ้นคนหลายใจ วาสนาคนจนปวดจิต เฝ้าแต่คิดอยู่ร่ำไป ชาตินี้สู้เขาไม่ได้ อยากจะตายเกิดใหม่อีกหน ลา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  ลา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  ลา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 เธอมีใหม่มาลาลาขอไกล ขอ ให้เธอสุขถึงจะทุกข์ฉันก็ยอมทน น้ำตาห่วงหล่นหลบให้พ้นคนหลายใจ วาสนาคนจนปวดจิต เฝ้าแต่คิดอยู่ร่ำไป ชาตินี้สู้เขาไม่ได้ อยากจะตายเกิดใหม่อีกหน
เป็นไงเสียงหวานไหม
หวาน
หวานเจี๊ยบน้ำตาลขึ้น
ขนาดนี่ผมเป็นผู้ชายผมยังฟังผมยังเพลินเลยนะ
นี่ขนาดว่าเนี่ยร้องไปด้วยเขาบอกว่าตอนอัดเสียงเนี่ยนะร้องไปด้วยต้องเอามือตบปากไปด้วยอ่ะ
จริงๆนะครับมดขึ้น
มดขึ้นหวานหวานมากหวาน
โอ้
เสียงหวาน
ไปเอามาจากไหนมุกเนี้ย
คิดได้เมื่อกี้5 บาท 10 บาทสาดไปก่อน
นึกว่าเอาจากไหนจะไปฆ่าคนเล่นมุกก่อน
5 บาท 10 บาทสาดไปก่อนแล้วก็ขำไม่ขำก็ว่ากันนะฮะฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับนักร้องหน้าใหม่ของเราเนี่ยเป็นเด็กเรียนเก่งด้วยนะแล้วก็
โธ่ ครับ เก่งใช่ครับ
หายากนะวัยรุ่นที่มาเป็นพระเอกลิเกแบบเนี้ย
อ่า
อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยด้วยนะครับแล้วกับสืบสาน
ใช่ เดิม ง่ายๆก็คือเดิมเขายังเป็นพระเอกลิเกเสียงจะหวานขนาดไหนอะ
สืบสานเพลงลูกทุ่งด้วย
ตอนนี้เป็น เป็นนักร้องแล้ว
นะครับผม นำมาฝากกันนะครับนี่คือทั้งหมดของ
ครับ
บันเทิงภูธรในสัปดาห์นี้นะฮะ
ใช่ครับ